โอเคครับ วันนี้เรามาเล่นแมปแนว เข็น ก้อนหินขึ้นที่สูงนะครับผม โอเคมาครับ เริ่มแรกเราต้อง ยังไงครับ ออกกำลังกาย แต่ว่าหุ่นเรา สลิมมากครับ <laughs> ผอมเพรียวใช่ อ่าฮะ กดได้ทีละ2นะครับผม เดี๋ยวนะ แล้ว มันอัปเกรดยังไงครับ เดี๋ยวนะ อัปเกรด อ๋อ นี่ไงครับผม นี่ไง Neck Dumbbell โอเค 600 สเตรงนะครับ มาครับใกล้ละ โอเค 600 แล้วครับผม ปึ๊บ อ๋อ อ๋อ แล้วก็เพิ่มไปอย่างนี้ไปเลย โอเค โอ้ ถึง 20,000 ใช่ไหม โอเคครับ 20K 20,000 ไปครับ ฟาร์มกันต่อ มันจะมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับผม มันมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะ โอเค สัตว์เลี้ยงอันนี้สูงสุดที่ 250 ถ้วยนะครับ น่าจะด่านแรกนะ ด่านนี้แค่ด่านแรกนะครับ อะไรครับเนี่ย อ๋อ โอเค โอเค นี่รับไปเลยครับผม รับไปเลย โอเค อันนี้เรารับหรือยัง อ๋อ เรารับมาแล้วนะครับ รับมาแล้วนะ สัตว์เลี้ยงยังไม่มี อันนี้ ยังไม่รู้ครับว่าคืออะไร โอเค ไม่เป็นไรครับ สัตว์เลี้ยงเราใส่ได้กี่ตัว 3 ตัวนะครับ มา สุ่มอันแรกก่อนเลยครับ เพื่อความเร็วในการ เพิ่มสเต็งของเรานะครับ ไปครับ โห ได้แล2ตัวเลย 2.3 โอเค จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ โอ้โห ทีละ 13 เลยฮะ จากเดิมๆทีละ3นะครับ เพิ่มมาเป็นทีละ13 ได้อยู่ ได้อยู่ แต่ที่อันนี้เราเขียนได้หรือยัง เดี๋ยวลองเข็นดูนะครับ ว่าจะยังไง โอเค อ่าฮะ ต้องคลิก อ๋อ เราไม่ต้องกด อันนี้เราต้องคลิกเอานะครับเฮ้ย ฮะ <laughs> อะไรเนี่ย ได้แค่นี้เอง โอ้โห ได้ถ้วยมา14ถ้วยครับผม ไม่เป็นไรครับ ไปต่อครับ คอมมอน 1.4 ไม่เป็นไรครับ ใส่ไปก่อน โอเค เดี๋ยวเราฟาร์มให้มันถึงสัก 20,000 ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ 20,000 แล้วนะครับ เมื่อกี้ระหว่างฟาร์มนะครับ ผมก็รับพวกกงล้อมาด้วยนะครับผม แล้วก็ รับพวกนี้มาด้วยนะ ได้สัตว์เลี้ยงมาใหม่ตัวหนึ่งครับผม ไอซ์ดากอนครับ strength 7.2 ครับผม ระดับ epic โอเคครับ มาครับทีนี้ เราจะลองเข็น ก้อนหินดูนะว่าจะได้หรือยังนะครับ ไปครับผม มี auto นะครับ ไหวไหมครับผม ไหวไหมเอ้ย สบายหรือเปล่า เหมือนจะสบายนะครับ เฮ้ย อย่าบอกว่าไม่ถึงนะ โอ้โห <laughs> เดี๋ยวนะ ไม่ถึงจริงอ่ะ เอาใหม่ครับ อ่าฮะ คลิกรัวๆครับ เพิ่ม speed ไป 1.75 แล้วครับ ปึ๊บ ถึงไหม โอ้โห อีกนิดนึง อึด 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 โอ้โห โอเค เดี๋ยวเราฟาร์มต่อสักนิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวเราฟาร์มต่อสักนิดนึงครับ คิดว่าน่าจะ 30,000 นะ หรือเปล่า เอ๊ะ เราซื้อนี่ยังวะ ยัง เอ้ย พอดีเลยครับผม น่าจะ 30,000 นะ ลองดูครับ ใกล้แล้วครับผม มาครับ 30,000 แล้ว auto ไปเลยครับผม กดคลิก ช่วยเพิ่ม speed นิดนึง น่าจะไหวนะรอบนี้ อือฮึ ไหวไหม ไหวไหม 1.75 แล้วครับ speed พลังยังเหลือ ไหวหรือเปล่า ช่วงท้ายทำไมมันหนักจัง ถึงไหม โอ้โห โอ้โห อีกนิดนึง ไม่ถึงครับผม เฮ้ยทำไมไม่ถึงอ่ะ โอ้โหเหมือนจะไม่ถึงนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลองดูสักทีครับ ไม่ถึงเฉยเลย ไม่เป็นไร น่าจะถึงนะรอบนี้ยังไง เอ๊บเอ๊บ เอ๊บ โอ้โหไม่ถึงครับ ฟาร์มต่ออีกนิดนึงแล้วกัน <laughs> หรือต้อง40,000วะ หรือต้อง40,000ครับ ไม่แน่นะ รับของครับรับของ โอเคครับ มา 40,000แล้วไปครับ ต้องผ่านแล้วนะครับรอบนี้ มาครับคลิกช่วยเพิ่ม speed ไปด้วย อ่าฮะ เฮ้ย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  เหมือนจะได้อยู่นะ มันจะได้อยู่ครับผมเหมือนจะได้อยู่ ฮึบ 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 สวยเลยสวยเลยแบบนี้ เอ๋ยผ่านสักทีครับ เราจะลงมาทำไมเดี๋ยว โอเคครับผ่านสักที มา ต่อไป เป็นก้อนน้ำแข็งเหรอ หรือเปล่า ลายน้ำนะครับลายน้ำ อือฮึ ดัมเบล อันต่อไปคือ เดี๋ยวนะอันนี้เราซื้อได้เลยปะอ๋อ ข้ามด่านมาจะซื้อได้เลยนะครับอันหนึ่ง โอเค ต่อไป150,000มาดูทางสัตว์เลี้ยงบ้างดีกว่านะครับ โอ้โหรอบนี้ เริ่มต้นที่ 2,000 ครับ ไล่ไปจนถึง 250,000 เลย โอ้โห ต้องนั่งฟาร์มกันอีกสักนิดนึงอยู่นะครับ อันนี้อะไร อันนี้อะไร อ๋อมันจะเป็นของเพิ่มพลังครับ เรามีอยู่3อัน สวยไหมเรียบร้อยครับ โอ้โห ได้พลัง บวก 5% นะครับ น่าจะเป็นไอ้สเต็งนี่แหละครับ เพิ่มอีกออกอย่างเนี้ยอ๋อเดินหนีก็ออกแล้วนะครับ มาเรามาดูส่วน rebirth กันบ้าง อ๋อโอเคครับ rebirth จะเพิ่มทีละ 10% นะครับ อ๋อแล้วก็เพิ่มไซส์ขนาดของตัวเราด้วย แต่มันจะหายไหม มันจะหายไหม เฮ้ยไม่หายนะใช่ไหมถ้วยเราเหมือนจะไม่หายนะแต่พลังอาจจะหายนะครับ พลังอาจจะหายงั้นเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกัน ใช่ใช่ แสดงว่า เราฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนได้ครับ จนเรารู้สึกว่ามันขึ้นยากแล้วแล้วเราค่อยมากด rebirth รัวๆทีเดียว เพราะว่าถ้วยมันจะไม่หายนะครับ โอเคเดี๋ยว part นี้ขอทิ้งไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม บ๊ายบายครับ